เนี่ยเลื่อน้หญ่ตรงนี้นะนน่ะอ้หยใหญ่มากเลยค่ะสวยมากเลยนะได้แค่นี้นะตามบนยอสินะ Chào nước chung mùi ăn chưa được chung mùi ăn ở mùi ăn chưa được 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 chưa พาปุ๊ต่อเชฟผมมันเจดยังนะโอ้อกูเหนียมาคุก็แคเชฟั้ังเดาเลยนะกตกูเนียวก็ก็ไมชัดตัวหาไม่เจอเลยค่ะไปหาต่อนะ กจอเห็ดแล้วค่ะเยอะมากเลยค่ะปล่อยเจนเยนะยังแต่ลรป้อนตรงนั้นนะเจนเยนะเจนนี่เดี๋ยวตัวเราจะป้อนตรงลื่นเลยนะป้อนตรงไม้แค่ลื่นลยจะรุนนะนะเห็ดจะอออยู่ก็ตอที่มันแห้งนะเยอะนะ 里 yeah, 轮接里那能摘到呢？ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยนะหลายคนจะอาจจะเอาไปเป็นยาพึ่งเหมือนนะรุ่นใหญ่หมาลอดเทียงก็ติดแกนเลยเนอะเจ๊น้อมาจงอ้วนต้องอยากช่วยกันเลยนะโจโปอปมาเราจะมึงต้องตองอยากช่วยเหรอคือกูเจ้กูจ่วยโป๊ะเตีย thì <N> chưa cả lòng nó mò thì cũng phải gì trong một sao hầu cứ phải lấy cho mua cho cho chợ hầu thế nè

เดยาเนี่ยตัวจะลีลูตัวอีกันที่เจ้าป้อตงนะเท่ยนี้กูตัวจะจจามูสกอี่เนี่ยตัวจะสก่นดะเห็นนี้มันจะออกใกล้ๆกับต่อนะแล้วก็จะออกจำห้ากับต่อนะ ต ja okay. er, ้นไม้อยู่ต้นเจญมาอยู่ช่วยจะก้อนตรงลึกที่อ่ะอยู่มัอนดอกตอลีเปแล้วชงเลยก็ไม่รู้ตาตัวตาลี่ยนมาอยู่มาลื้องแค่ต้นเจญน่ะก็ตอที่มันจะอ่อเห็ดอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันตายแล้วมันมันแห้งมันแกจะเน่าแล้วนะเขาบัดได้ประมาณสี่ห้าปีนะ ตอนนี้ออกไม่เยอะนะต้องนอนต้องชีวชอนต้องบอกลูกปลาตาเลยนะ ปั้นแล้วค่ะน้ำเพิ่งจะลองเอาไปขายว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะโอเคนะหวยจุ่มเมืเช็ตามบริจารนะยัยหหวเจตามบุนนอสนะได้แค่นี้นะตามบุนนอสนะ บนอสนะถ้า,ากูมัวเกะเชยอย่าต้องปจดในะไปดูนันกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ เล้วค่ะเอานย่แงละหนเ่งเดี๋ยวฉันจะน,น,นับให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะ ได้สองแสนสิบพันกิดค่ะเงินลาวนะถ้าไลเป็นเงินไทยจะได้ประมาณห้าร้อยบาทค่ะวันนี้โชคดีจริงๆเลยค่ะ